สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากับสบู่ NB เซรั่ม Soap นะคะ เป็นสบู่เซรั่มค่ะทุกคน กลิ่นหอมและฟองเยอะมากค่ะ สรรพคุณของสบู่เซรั่ม NB นะคะ ช่วยลดสิวลดฝ้าทำให้หน้าใสขึ้นนะคะ เนื่องจากมีส่วนผสมของมะเขือเทศนะคะ ว่านหางจระเข้ ชาเขียว มะขามป้อม และวิตามิน บี สาม นะคะ ทุกคนนี่ฟอกเข้าไปเลย ใครจะทิ้งไว้สักห้านาทีก็ได้นะคะ หอมมากทุกคน ดูฟองคือละมุนมากค่ะ แล้วต่อไปก็ล้างหน้าออกเลยนะคะ รู้สึกว่าหน้าแบบดูอิ่มน้ำแล้วก็รู้สึกว่าหน้าตึงหน้าใสขึ้นนะคะ ทุกคน เพียงก้อนละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย หน้าใสขึ้นนะคะ ลดสิว ลดฝ้า ลดรอยดำจากการเกิดสิวนะคะ ทุกคน มันจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ ชอบ ชอบที่กลิ่นมันหอมและฟองมันเยอะค่ะทุกคน นี่สภาพหน้า ทุกวันนี้คือไปไหนหน้าสดตลอดไม่แต่งหน้า